สวัสดีครับ ผมเฮียคิม OPENROAD นะครับ วันนี้รถที่อยู่ด้านข้างเป็นรถ luxury car นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยนิยมเป็นอย่างมากนะฮะ เป็นรถ Lexus ES สามร้อย เอช ซึ่งรู้อยู่แล้วนะครับว่า Lexus เป็นแบรนด์ภายใต้ของ Toyota เรื่องของอะไหล่ความทนทาน ความปลอดภัย ความหรูหรา ความ luxury ออปชั่นล้นๆ Lexus เขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ES สามร้อย เอช นะครับ เป็นเครื่องเบนซินไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้า แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะครับ สมรรถนะดีนุ่มเงียบนะขับนุ่มสบายนะครับ ขับสนุกนะครับในทุกการเดินทางเลยก็ว่าได้นะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็ก Lexus ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ กุญแจเป็นแบบกุญแจ keyless นะครับ อ่านะฮะแตะ ล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูภายในกัน เรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลังก็เป็นฝาท้าย ไฟฟ้านะครับ สามารถกดได้ นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะนะฮะความสะดวกสบายนะครับ เรื่องของ Lexus คันนี้จัดมาให้จัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าออปชันมีอะไรบ้าง ภายในนะครับเป็นเบาะสีครีมแบบหรูหรามากๆนะฮะแล้วก็การดีไซน์ซึ่งบอกความเป็น luxury car มากๆนะ ในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ memory ได้ สาม ระดับ พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control นะครับคอปรับไฟฟ้าขึ้นลงโยกขึ้นซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลนะครับก็จะมีแดชบอร์ดของ Lexus เป็นเมาส์นะฮะสามารถ control ที่เมาส์ตรงนี้ได้นะครับนาฬิกาแบบ Luxury เป็นของ Lexus นะครับระบบ Push Start แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะ แล้วก็ในส่วนของลมเป็นมีเป่าลมเย็นด้วยนะครับสามารถปรับเป่าลมเย็นได้ในส่วนของปุ่มกดนะครับปรับโหมดนะฮะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้มีสปอร์ตมี eco มี normal นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับอันนี้เมาส์นะ ส่วนนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของต่างๆนะครับก็การดีไซน์เก็บของก็ถือว่าลงตัวมากๆนะฮะแล้วก็หลังคาซันรูฟ หลังคาซันรูฟ ด้านหลังนะครับ ถือว่านั่งกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีม่านม่านด้านหลังด้านข้างนะครับ มีแอร์ตรงกลาง และตรงนี้มีปุ่ม control นะครับสำหรับคนนั่งหลังมีม่านไฟฟ้าหลังนะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ปรับได้เลยตรงนี้สะดวกสบายมากครับ อันนี้ก็เก็บของเก็บสัมภาระ นะใครได้ไปคันนี้นะครับ คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าครั้งหนึ่งในอดีตรถคันนี้ป้ายแดง สี่ ล้านกว่านะครับ เอ่อตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ หรือทักมาที่ ไลน์ at OpenRoad นะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานเราส่งรายละเอียดรถคันนี้ให้ แล้วก็ ส่ง location ให้นะครับ หรือท่านใดสนใจจะจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับ สุดท้ายนี้เฮียคิมลาไปพร้อมกับ ES สามร้อย เอช คันนี้นะครับ สวัสดีครับ